ค่ะ ID 1560206607วันนี้จะมาสรุปท้ายบทที่ 9 เรื่องการจัดจำหน่ายค่ะ ความหมายของการจัดจำหน่ายนะคะ ก็คือการเคลื่อนย้ายและการเก็บรักษาสินค้าจากผู้ขายไปยังจุดหมายปลายทางของธุรกิจค่ะ ก็คือว่าผู้ที่มีส่วนร่วมสมาชิกจะเป็นพ่อค้าคนกลาง จะเป็นตัวแทนคนกลาง ผู้ไม่มีส่วนร่วมสมาชิกก็เป็นธุรกิจขนส่ง แล้วก็ธุรกิจคลังสินค้าค่ะ ส่วนอันแรกนะคะ ประโยชน์ของคนกลางค่ะ ประโยชน์ของคนกลางนะคะจะมีความชำนาญการกำจัดปัญหาความเหลื่อมล้ำแล้วก็ประสิทธิภาพค่ะ อันต่อไปนะคะ เป็นหน้าที่การจัดจำหน่ายค่ะ ก็จะมีด้านการวิจัยการส่งเสริมการตลาดการติดต่อการคัดเลือกการต่อรองการขนส่ง การเงินและภาระความเสี่ยงค่ะ อันที่3นะคะ การค้าปลีกค่ะ การค้าปลีกก็จะแบ่งออกเป็น 5 อันนะคะ ก็คือห้างสรรพสินค้าร้านค้าปลีกร้านสะดวกซื้อสิทธิทางการค้าแล้วก็ร้านค้าแบบไม่มีร้านค้าค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ การกระจายสินค้านะคะก็คือ มีคลังสินค้า การจัดวัสดุ การควบคุม การซื้อ การสั่งซื้อ แล้วก็การขนส่งค่ะ และบทที่ 9 นะคะ ความสำคัญของการจัดจำหน่ายนะคะ ก็จะมี อยู่ที่แบบให้ความสำคัญกับธุรกิจทางการตลาดมากค่ะ วันนี้ขอสรุปการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ